โอ้นี่ลูกกูหลานกูนะใครจะว่ามันไม่ได้ ลูกกูหลานกูต้องกินดีที่สุดต้องสบายที่สุดไม่ให้ทำอะไรเลยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมไม่ให้ตากแดดไม่ให้ตากฝน เด็กจะต้องฝึกครับ ต้องฝึกที่จะเผชิญฝึกที่จะเป็นตัวของตัวเอง ให้เด็กได้เผชิญกับทุกสถานการณ์เราจะไม่ให้เด็กเนี่ยอยู่สบายโดยไม่มีเหตุผลครับ มันจะต้องลำบาก เพื่ออะไรเพื่อให้เรียนรู้ครับแต่ถ้าสบายเพื่ออะไรเพื่อให้มันสบายเฉยๆใช่ไหม ฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยฉะนั้นเด็กจะต้องผ่านการเผชิญกับความยากลำบากเพื่อที่จะได้เตรียมตัว ที่จะเผชิญกับโลกจริงถ้าไม่มีเรา การที่เด็กต้อง ทำอาหารการที่เด็กต้องซักผ้าเองการที่เด็กต้องกินข้าวเองตั้งแต่อายุ1 ปี มันเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ หลายๆคนนี่ไม่ยอมให้ลูกกินข้าวเองโอ้ยมันสกปรกมันเลอะเทอะ นั่นคือความเข้าใจที่มาจากอารมณ์ว่าเป็นความรัก แต่จริงๆแล้วนั่นคือการเข้าไปแย่ง เข้าไปปิดกั้นการเรียนรู้ของเด็กไปแย่งเด็กทำ ถ้าลูกอยู่กับพ่อแม่มากเกินไปเนี่ยหรือปู่ย่าตายายมากเกินไปเนี่ยลูกจะเรียนรู้น้อยมากครับ แต่ถ้าลูกออกไปจากอ้อมของพ่อแม่บ้างเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ย เขาจะเรียนรู้เยอะมากและเร็วมาก อยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะ ใช้ความรู้สึกว่าเป็นพ่อแม่ต้องสั่งสอน ต้องดูแล ต้องเอาใจใส่ใช่ไหม เราก็จะบอกว่ากินข้าวยังลูก นะไปล้างมือกินข้าว ถึงเวลานอนอ้าว พ่อแม่กางมุ้งให้หมดแล้ว ตอนเช้าขึ้นมาพ่อแม่บีบยาสีฟันให้หมดแล้ว นี่คือการทำลายลูก โดยไม่รู้สึกตัวในนามของคำว่าความรักครับ
ถามได้ไหมคะอาจารย์
ได้
รู้สึกขัดแย้งนิดนึงนะคะเพราะอาจารย์ homeschool นี่หมายถึงเราใช้เวลากับเด็กใช่ไหมคะ
ใช่
มันก็คือใช้เวลาเยอะๆแล้วก็ทุ่มเทสังเกต แล้วก็ให้เขาเรียนรู้เองแต่พอมาถึงว่าเราใช้การที่เรา ตามใจทุกอย่างมันเหมือนขัดแย้งไงอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่ตามใจนะครับ แต่ให้อิสระบนพื้นฐานของเหตุและผล การตามใจคือการ ให้เขาทำตามอารมณ์ของเรา สมมติว่า เด็ก กำลังจะเล่นไฟฟ้าเนี่ย กำลังเอาอะไรไปเสียบปลั๊กไฟฟ้าเนี่ย ถ้าตามใจก็คือให้มันเล่นใช่ไหม แต่ว่าเราก็จะบอกว่า อันนี้มัน เล่นไม่ได้มันอันตรายมาก เพราะว่าถ้าเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะช็อตมันอะไรทำนองเนี่ยอันเนี้ยเรารู้เรามีขอบเขตของเราชัดเจนอย่างกินขนมกินโค้กกินเป๊ปซี่เนี่ยเราก็รู้ว่าเราต้องอธิบายได้ว่าเราไม่ได้ห้ามไม่ให้กินนะแต่เราต้องอธิบายให้รู้ว่าการกินน้ำอัดลมเนี่ยมันมีแต่น้ำตาลไม่มีสารอาหารมีแต่เคมีกินแล้วไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ย ใช้เหตุผล ไม่ใช่ความรักที่เป็นอคติ ไม่ใช่ความรักที่มาจากอารมณ์ อันนี้ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าความรักที่มาจากอารมณ์คือไม่ใช้เหตุผลครับโอ้นี่ลูกกูหลานกูนะใครจะว่ามันไม่ได้ลูกกูหลานกูต้องกินดีที่สุดต้องสบายที่สุดไม่ให้ทำอะไรเลยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมไม่ให้ตากแดดไม่ให้ตากฝน นี่คือความรักที่มาจากอารมณ์เป็นอคติครับ ความรักแบบนี้ เป็นสิ่งที่ทำลายเด็ก สูงมาก และคนที่มีความรักแบบนี้มากที่สุดคนแรกก็คือปู่ย่าตายายครับ เป็นปัญหามาก คือรักลูกแล้วก็ตามใจลูกอยากให้ลูกแต่กินแต่ขนมเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพราะอะไรเพราะชีวิตรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยไม่ค่อยได้กินขนมครับเขาถือว่าขนมเนี่ยเป็นของที่มีค่า สำคัญมาก แล้วมันดีมากพิเศษมาก อยากจะให้ลูกกินเยอะๆให้หลานกินเยอะๆแต่เขาไม่ได้เข้าใจว่าขนมเหล่านั้นคือยาพิษ เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าความรัก จะต้องมีเหตุผลเสมอครับ ไม่ใช่อารมณ์ ถ้าความรักมีเหตุผลเนี่ยเรารู้เลยว่า อันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ